สวัสดีครับผมเซลล์นพครับจากช่องเซลล์นพอีซูซุป้ายแดงครับ วันนี้นะฮะผมจะพามาดูรถบรรทุกนะครับเป็นตัวสี่เอ่อตัวรถหกล้อนะครับ หรือว่าตัว เอ็น พี อาร์ ขนาดเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ ก็คันที่อยู่ทางด้านหลังนี้นะครับ ความพิเศษของรถบรรทุกคันนี้นะครับก็จะติดตั้งตัวสไลด์ออนนะฮะ ก็ตัวนี้ตัวสไลด์ออนตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเอาไปบรรทุกเกี่ยวกับรถยนต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เกิดอุบัติเหตุหรือว่าใช้งานบรรทุก รถ ทั่วๆไปนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวจะไงจะพามาดูสเปคของตัว รถตัวสไลด์ออนหกล้อคันนี้นะครับว่าสเปคการใช้งานต่างๆการรองรับน้ำหนักการบรรทุกนะฮะ ใช้งานแบบไหนนะครับบรรทุกได้ถึงขนาดไหนความยาวความกว้างของหกล้อสไลด์คันนี้นะครับมีความกว้างความยาวยังไงเดี๋ยวไปดูรถพร้อมๆกันนะครับผม ครับนี่ครับผมก็จะเป็นตัวหกล้อตัว เอ็น พี อาร์ นะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็นขนาดเครื่องยนต์ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ ตัว เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเอง หรือว่าตัวรถบรรทุกหกล้อกลางของเรานะฮะสเปคของตัวรถนะครับสำหรับรถที่จะนำมาเป็นต่อตัวต่อสไลด์นะครับตัวนี้ก็จะใช้ ตัวความยาวอยู่ที่สี่เมตรเก้านะฮะ ตัว เอ็น พี อาร์ ตัวนี้ตัวสี่เมตรเก้านะครับเฉพาะตัวรถนะฮะตัวชัสซีของรถเราตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับหลังจากเอามาต่อตัวสไลด์นะครับตัวถาดสไลด์ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ห้าเมตรหกนะฮะนี่ตัวสไลด์ตัวนี้นะครับ นะครับตัวห้าเมตรหกก็คือ ตั้งแต่ตัว ตำแหน่งตรงนี้นะครับยาวไปถึงด้านท้ายเลย นี่นะครับก็คือตัวสไลด์ ยาวมาถึงตรงนี้นะครับอยู่ที่ความยาวอยู่ที่ห้าเมตรหกนะฮะ นะครับ สำหรับน้ำหนักการบรรทุกของรถยนต์รุ่นนี้นะครับหลังจากตัว ติดตั้งสไลด์เสร็จเรียบร้อยนะฮะ น้ำหนักตัวรถรวมบรรทุกนะฮะรวมสไลด์ต่างๆของตัวรถคันนี้อยู่ที่ แปดตันห้านะฮะ นี่นะครับ ตัววัสดุของสไลด์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นวัสดุทำด้วยเหล็กนะฮะ พร้อมด้วยแซมในเรื่องของอลูมิเนียมด้วยนะฮะป้องกันสนิมนะครับ ตัวถาดตัวนี้ก็จะเป็นถาดเหล็กนะฮะ นะครับ รองรับน้ำหนักการบรรทุกได้สบายๆเลยนะฮะ ส่วนความกว้างนะครับของของตัวถาดสไลด์ตัวนี้นะครับ ความกว้างซ้ายขวาของตัวรถนะครับความกว้างจะอยู่ที่สองเมตรสามนะฮะนี่ตัวนี้ นี่นะครับตัวสไลด์ตัวนี้นะครับตัวถาดตัวนี้ก็สามารถสไลด์ออน ลงมาเรียบกับพื้นได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมีภาพประกอบเลยนะฮะตัวถาดตัวนี้นะครับก็สไลด์ลงมาถึงถึงพื้นตัวนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเรา ขับรถหรือว่า สินค้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโฟล์คลิฟต์หรือว่าเป็นรถยนต์ต่างๆเพื่อนำไปบรรทุกรถยนต์หรือว่าโฟล์คลิฟต์นะฮะก็ขึ้นลงได้สะดวกสะดวกเลยนะฮะ ตัวตำแหน่งของไฟนะครับก็ติดตั้งเป็นไฟ แอล อี ดี แบบสวยงามเลยนะฮะตัวนี้นี่ นะครับ ตัวนี้เป็นไฟนะฮะ หรูหราครับนำสมัยเลยตัวนี้ไฟไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับไฟถอยก็เป็น แอล อี ดี เลย นี่นะครับ ตัวสันขอบตัวนี้เราก็ มีมาให้ครบเรียบร้อยนะฮะก็ป้องกัน เวลาเราขับรถหรือว่าโฟล์คลิฟต์หรือว่า ชิ้นส่วนต่างๆที่เราจะขึ้นไปบนถาดสไลด์ตัวนี้นะครับจะได้มี มีมีตำแหน่งการรองรับด้านข้างไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็ความพิเศษตัวนี้นะครับเราก็จะติดตั้งตัววินนะฮะ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัววินนะครับ ติดตั้งพร้อมมากับตัวถาดสไลด์เลยนะฮะ สำหรับเอาไว้ลากสินค้าหรือว่าลากรถต่างๆที่จะขึ้นมาถาดสไลด์นะครับถ้ากรณีเราไปบรรทุกรถเกี่ยวกับรถเสียนะครับรถเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะฮะตัวรถไม่สามารถขึ้นมาบนถาดสไลด์ด้วยตัวเองได้นะครับก็สามารถใช้วินตัวนี้นะฮะนี่ ตัววินตัวนี้นะครับก็ จะมีขนาดอยู่ที่ แปดพัน ปอนด์นะฮะตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักการดึงอยู่ที่ แปดพัน ปอนด์เลยนี่ ติดตั้งมาครบเลยนะฮะ นี่นะครับก็มาพร้อมสายสลิงต่างๆนะครับมาพร้อมกับตัววินตัวนี้เลยนะฮะ ไฟฉุกเฉินต่างๆนะครับมีให้ทุกตำแหน่งนะครับ ตัวไฟต่างๆนะครับของตัวถาดสไลด์ตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี ให้ทั้งหมดเลยนะฮะนี่ นี่นะครับด้านข้างก็จะมี นะครับเป็นแถบไฟ แอล อี ดี นะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะฮะ แถบสติกเกอร์สะท้อนแสงต่างๆของมาตรฐานขนส่งนะครับด้านข้างด้านหลัง ด้านหน้านะครับติดตั้งให้ครบเรียบร้อย ตัวถาดสไลด์ตัวนี้ก็จะรับประกันอยู่ที่สองปีนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับต่อรถสไลด์นะฮะ ตอนนี้ก็กระแส การใช้รถสไลด์นะครับในตลาดปัจจุบันก็ค่อนข้างจะได้รับความนิยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มาใช้ในส่วนของการบรรทุกรถนะฮะรถยนต์หรือว่าบรรทุกโฟล์คลิฟต์นะครับ รถกอล์ฟรถไฟฟ้าต่างๆลูกค้าหลายๆท่านที่ต้องการจะใช้รถสไลด์นะฮะตัวนี้ก็ถือว่า เป็นเป็นอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับการบรรทุกสินค้านะครับ เพราะว่าบางทีผู้ประกอบการบางท่านนะครับที่ต้องการบรรทุกสินค้าของเขานะฮะ ไม่ต้องการให้ใช้ ใช้เครนหรือว่าใช้เฮียบยกขึ้นมาเพื่อเพื่อเอาสินค้ามาวางนะครับบางท่านผู้ประกอบการก็อาจจะกังวลว่าสินค้าของเขาจะเสียหายนะครับ ถ้าเป็นรถสไลด์ไปเลยนะครับขับขึ้นได้เลยนะฮะไม่ต้องไปยกสินค้าของเขา นะครับลูกค้าผู้ประกอบการก็ก็ ให้ความสำคัญในเรื่องของสินค้าที่เราจะไปบรรทุกเขานะครับ ดังนั้นนะฮะลูกค้าที่สนใจรถสไลด์นะครับตัวนี้ก็สามารถโทรมาพูดคุยกับเซลล์นพดูได้เลยนะฮะ มีโปรโมชั่นออกรถในโปรโมชั่นเงินดาวน์ถูกๆนะฮะ ใช้เงินดาวน์น้อยๆนะครับตามเคสตาม statement ของลูกค้านะครับก็ยังไงก็โทรมาปรึกษานะครับ เบอร์โทรของเซลล์นพอยู่ในคลิปนี้เลยนะฮะ หกล้อกลางนะฮะติดตั้งถาดสไลด์ สไลด์ออนนั่นเองนะฮะ แล้วก็ความพิเศษของตัวถาดสไลด์ตัวนี้นะครับก็จะมีรีโมทนะฮะ ควบคุมทั้งตัว winch แล้วก็ตัวถาดสไลด์ตัวนี้เลยควบคุมด้วยรีโมทนะฮะตัวนี้ตัวถาดสไลด์ แล้วก็ตัว winch ข้างในนู้นนะฮะก็จะควบคุมด้วยรีโมทเหมือนกันนะฮะ ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานนะฮะ สำหรับลูกค้าหรือว่าผู้ประกอบการนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะต้องการ คำปรึกษาเกี่ยวกับรถสไลด์รุ่นแบบนี้นะฮะก็สามารถโทรมาพูดคุยกับเซลล์นพนะฮะ เบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้ได้เลยนะฮะโทรมาได้เลย ปรึกษาเคสกันได้เลย แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะฮะลูกค้าไม่ต้องกลัวเลย มีไฟแนนซ์ครอบคลุม ครอบคลุมอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีบริการส่งรถให้ถึงที่เช่นกันนะฮะลูกค้าไม่ต้องกลัว สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ต้องขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงลูกค้าที่สนใจก็โทรมาปรึกษาได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม